สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณนัทอีกครั้งนะครับ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ในวันนี้นั้นเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องกิจกรรมทางกายและกีฬา ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องรูปแบบการออกกำลังกายนะครับ ในวัยของนักเรียนควรเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายที่เสริมสร้างทักษะ การเคลื่อนไหวร่างกาย การเล่นเกมเป็นทีม การเล่นกีฬาเป็นทีม จึงจะเกิดความสนุกสนาน และมีร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีการเจริญเติบโต และพัฒนาการที่สมวัย กิจกรรมที่นักเรียนควรใช้ในการออกกำลังกาย เช่น การเล่นเกมต่างๆ การเล่นกีฬา การกายบริหาร เป็นต้น เพื่อให้นักเรียนเข้าถึงการเรียนในเรื่องรูปแบบการออกกำลังกายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ คุณครูก็มีคลิปมาให้นักเรียนดู ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย เราก็จะมีเรื่องของข้อควรระวังในการออกกำลังกาย ข้อแนะนำในการออกกำลังกาย และเกมเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ
สำหรับวัยเด็กเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโต และพัฒนาทั้งด้านร่างกายจิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาอย่างรวดเร็ว หากวัยนี้ได้รับการสนับสนุน และส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง การให้เด็กมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกาย การออกกำลังกาย และการเล่นกีฬาที่หลากหลายตามความสนใจและความต้องการ จะเป็นการปลูกฝังนิสัยรักการออกกำลังกาย ก่อนไปดูวิธีการเล่น มาทราบถึงข้อควรระวังและการแนะนำการออกกำลังกายค่ะ ข้อควรระวัง 1. เด็ก ด้านสุขภาพความแข็งแรงของร่างกาย ควรสังเกตและสอบถาม ก่อนการเล่นว่าเด็กคนไหนไม่สบาย หรือมีอาการบาดเจ็บที่ส่วนต่างๆของร่างกายหรือไม่ ภาวะขาดน้ำ ควรเตรียมน้ำให้ดื่มระหว่างการออกกำลังกาย และควรมีการพักดื่มน้ำเป็นระยะระยะ 2. สิ่งแวดล้อม สถานที่ควรเป็นที่โล่งไม่มีสิ่งกีดขวาง สภาพอากาศ ควรหลีกเลี่ยงสภาพอากาศร้อน มีแสงแดดมาก ข้อแนะนำในการออกกำลังกาย 1. กิจกรรมการออกกำลังกายควรเน้นความสนุกสนานรูปแบบที่ง่ายๆ 2. ควรคำนึงถึงความปลอดภัยไม่หนักเกินไป 3. ควรจัดกิจกรรมในลักษณะค่อยๆเพิ่มระดับความหนักของการออกกำลังกายจนถึงระดับความหนักปานกลาง 4. ควรปฏิบัติตามขั้นตอนการออกกำลังกายที่ถูกต้อง เช่น ควรอบอุ่นร่างกายก่อนการออกกำลังกาย และผ่อนร่างกายหลังการออกกำลังกายทุกครั้ง 5. การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ควรใช้กิจกรรมลุกนั่ง ดันพื้น โหนบาร์ ยกลูกน้ำหนักที่ไม่หนักมาก
เกมที่ 1 วิ่งเก็บมาบวก วิธีการเล่นเกมวิ่งเก็บมาบวกให้สมาชิกของแต่ละคนสลับกันออกไปหยิบลูกบอลคนละ1ลูก หยิบแล้วนำกลับมาเข้าอยู่ในกลุ่มนะครับการหยิบต้องหยิบให้ได้ตามคะแนนที่กำหนดไว้ เกมที่ 2 เขียนเลข 8 แล้วส่งต่อ ให้สมาชิกแต่ละคนใช้มือประคองลูกบอลลอดระหว่างขาจากด้านในไปด้านนอกด้านซ้ายไปด้านขวาแล้วส่งต่อให้คนต่อไปเมื่อส่งบอลแล้วให้คนที่ส่งบอลนั่งลงทำจนครบสมาชิกคนสุดท้าย เกมที่ 3 หนีบบอลวิ่งส่งต่อ ให้สมาชิกแต่ละคนนำลูกบอลมาไว้ระหว่างขาและใช้ขาหนีบบอลพร้อมเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเมื่อถึงฝั่งตรงข้ามให้กลิ้งบอลส่งต่อให้คนถัดไปแล้วนั่งลงทำจนครบจำนวนสมาชิกทั้งหมด เกมที่ 4 ดึงบอลด้วยฝ่าเท้าถอยหลัง ให้คนที่อยู่หัวแถวหันหลังใช้ฝ่าเท้าวางบนบอลและสลับเท้าดึงบอลถอยหลังจนถึงจุดหมายแล้วเมื่อถึงจุดหมายให้ใช้มือจับลูกบอลทุ่มข้ามศีรษะให้สมาชิกคนถัดไปทำจนครบจำนวนสมาชิกเกมที่ 5 ส่งบอลข้ามศีรษะไปด้านหลังส่งบอลลอดขากลับมาด้านหน้า คนที่อยู่หัวแถวจับบอลข้ามศีรษะส่งต่อให้คนที่อยู่ด้านหลังคนถัดไปรับบอลและทำเหมือนกันจนถึงคนสุดท้ายเมื่อคนสุดท้ายได้รับให้ย่อขาส่งบอลลอดขาคนด้านหน้ากลับมาที่หัวแถวที่ส่งบอลแล้วให้นั่งลง เกมที่ 6 พิงกันส่งบอล ให้แต่ละกลุ่มตั้งแถวตอนออกเป็น2แถว จับคู่หันหลังเข้าหากัน โดยบอลอยู่ระหว่างหลังของ2คน และเคลื่อนที่ไปยังจุดหมาย โดยไม่ให้บอลหล่นเมื่อไปถึงจุดหมายให้หันหลัง ย่อขากิ้งบอลลอดขาให้สมาชิกคู่ถัดไปคู่ที่ส่งบอลแล้วให้นั่งลง เกมที่ 7 กบหนีบบอลกระโดด ให้หัวแถวใช้มือนำบอล หนีบระหว่างขาทั้งสองข้าง จากนั้นให้ออกแรงหนีบบอลพร้อมกระโดดเคลื่อนที่ไปด้านหน้า จนถึงจุดหมายเมื่อถึงจุดหมาย ให้จับบอลอยู่ในระดับอก และผลักบอลไปด้านหน้า ส่งต่อให้สมาชิกคนถัดไปและนั่งลง เกมที่ 8 สลับส่งบอลกระดอนพื้น ให้ตั้งแถวตอน2แถว หันหน้าเข้าหากัน ห่างกันประมาณ3เมตร ให้คนแรก ส่งบอล ให้สมาชิกฝั่งตรงข้าม โดยการกระดอนพื้น ไปยังคนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม และให้ส่งกลับมา คนที่ส่งบอลแล้วให้วิ่งอ้อมไปอยู่ต่อท้ายแถวทำจนครบจำนวนสมาชิก เกมที่ 9 กอดบอลกระต่ายสลับส่ง ให้คนแรกกระโดดกระต่ายขาเดียวเริ่มจากข้างขวาโดยที่กอดบอลไว้อยู่ในระดับหน้าอก กระโดดไปจนถึงจุดหมายที่กำหนด เปลี่ยนขาเป็นขาซ้ายกระโดดกระต่ายกลับมาส่งบอลให้สมาชิกคนถัดไป พร้อมนั่งลง เกมที่ 10 ท่อนไม้ส่งบอล สมาชิกทุกคนอยู่ในท่าเตรียมดันพื้น คนแรกที่อยู่หัวแถวให้บอลอยู่ตรงใต้มือขวา พร้อมทำการดันบอลให้เคลื่อนที่มาทางซ้ายและส่งต่อไปให้คนถัดไปจนถึงคนสุดท้าย เกมที่ 11 มือถือบอลกระโดดกบ คนแรกถือบอลลดตัวย่อลง ให้บอลแตะพื้นพร้อมกระโดดยกขายกสะโพกขึ้น กระโดดต่อเนื่องไปถึงจุดที่กำหนดให้วนกลับแล้วส่งต่อให้คนถัดไป ต่อหางแถวพร้อมลดตัวลงนั่ง เกมที่ 12 2 ลุม 1ให้ยืนเป็นสามเหลี่ยมสองคนถือบอลให้สลับส่งบอล อกถึงอก โดยให้สมาชิกอีกคนที่ไม่มีบอล เป็นคนรับ และสองคนที่ถือบอลพยายามส่งบอลให้เร็วที่สุด สลับส่งให้เร็วที่สุดภายในเวลาที่กำหนด